ตลาดมีป่า นี่นะ สบายดีทุกคนมื้อนี้จะพามาเลาะชมตลาดน้อยบ้านโพนม่วงเนาะ ซึ่งว่าจะเป็นตลาดชุมชนเนาะจะมีชาวบ้านอยู่เขตนี้เนาะเพิ่นเอาอาหารการกินแบบ บ้านๆเนาะมาขายมี หลายๆอย่างเลยเนาะเดี๋ยวจะพาไปเลาะชมเบิ่งว่าจะมีหยังเนาะช่วงนี้ อันนี้ป่าเนาะเนี่ย
ปลาธรรมชาติเด้อ
ป่าธรรมชาติเนาะนี่โอ้ตาแซ่บเลยเนี่ยเนาะ
ปลาธรรมชาติเด้อ
ป่าธรรมชาติอันนี้เนาะตาแซ่บป่านี่เนาะ มีหน่อไม้ด้วยเนาะนี่เนาะ หน่อไม้พืชผักตามฤดูกาลเนาะจากธรรมชาติ แล้วก็จะมีเพิ่นปลูกเอาแดนเนาะนี่เนาะมีหลายเลยนี่ นี่เนาะ ว่าเนาะเป็นตลาดตลาดน้อยแต่ว่า อาหารการกินนี่มีบางหลายเนาะ นี่นะชาวบ้านเนาะมีพืชผักมีหยังเนาะมีห้อย นี่เนาะมีห้อยมีพืชผักมีหยังในเขียดเนาะ มีเขียดมีนก มีหนู อ่ามีตัวแม่เนาะตัวแม่มีต่ออันนี้ต่อเนาะ เออ มีไข่เป็ดไข่ไก่อะไรอื่นๆอีกเนาะ มีหลายเลย อ๋อนี่หั่งเพิงเนาะมันปิ้งเรียบร้อยแล้วเนาะ หั่งเพิงอันนี้สดๆเนาะเนี่ย อืมมีมะขามป้อม มักหน่อยนะเนี่ยไปแกงเนาะ นี่นะ มีไล่นะมีเป็ดนะอันนี้เป็ด นะเป็ดลาดเนาะมีมากไม้ตามฤดูกาลมีผักเกียงเนาะเห็นมีผักเกียงซาลี นะ นี่นะผักอันนี้ผักกูดเนาะ ผักกูดนะสด สดสดใหม่ๆเลยนะมีซีนแห้งมีหยังเนาะมีหลายเลยเนาะ ผักกูดนะนี่นะ คนก็มาเลาะไล่นะคนก็จะกลายไปกลายมาเนาะ ตามเส้นทางสิบสามเนื้อ เนาะมันก็จะพากันมาแวะซื้อเนาะเป็นปูเป็นป่าเนาะป่านี่สะอ่อนนะป้า
ปลาเข่งเด้อตามห้าสิบเด้อปลาเข่งนะ
อันนี้ปลาเข่งนะ ปลาเข่งเนาะบางละลายเลยเนาะ
ปลาเข่งปลาโก้
อืม นี่นะป่านะ เออ มีป่ามีนกเนาะ ตามธรรมชาติเนาะ อันนี้ป่า อ๋อลายไทยลายว่าป่าเนาะสะอ่อนเนาะ ยอดเลย หลายๆนี่อันนี้ก็ป่า มีบอนแตงนะเนาะเอาไปปิ้งนะป่านี่แซ่บปิ้ง อันนี้ปลากดเนาะ สดใหม่ๆอยู่เนาะปลากด แซ่บเลยเนาะโลละได้นะ
โลแสนสาม
โลแสนสามอ่ะ
สาม
โลหนึ่งกิโลหนึ่งแสนสามสิบพันกีบเนาะ ปลากดเนาะไปต้มไปปิ้งก็แซ่บ มีปลาดุกเนาะปลาดุกนา ปลาดุกนาปลาคอโอ้นี่ปลาคอโอ้นั่นปลายังบ่นั่นน่ะปลาหินบ่เนาะปลายังบ่เนาะมีเอียนเด้ออันนี้เอียนเนาะอ่าสะอ่อนนะหลายเนาะยอดเลยปลาเนาะธรรมชาติมีปลาลาดก็มีปลาลาดปลากดนี่นะมีจีนายนะฮะจีนาย
ขายเบี้ย
ป่าเนาะหลายเนาะสุดยอดเลยอืมอันนี้ก็ปลานั่นเอียนเนาะขั่วเรียบร้อยแล้วเอียนมีน้องงัวน้องงัวน้องควายซอกกินยากเนาะน้องงัวอืมอันนี้ปลาเนี่ยนะปลาธรรมชาติแท้เนาะปลาลาดอืมปลานิลเนาะยังบ่ตายปลาปิ้งเนาะพอดีเลยพอดีแซ่บนะมีปลาดุกปลาดุกปลาบูปลาปลาข้าวนั่นน่ะปิ้งนะปลานะนี่นะแซ่บเลยเนาะนอกจากปลาแล้วก็จะมีพืชผักเนี่ยเนาะมีหลายอยู่เนาะพืชผักพืชผักจากชาวบ้านเนาะมีอันนี้มะเกียงเนาะเลยมะเกียงสาลีเลยจักหน่อยอ่ะอืมมากลำไยเนาะอ่าเนาะสะอ่อนเนาะพืชผักก็หลายเนาะพืชผักมากมายตามฤดูกาลเนาะนี่นะก็หลายโอ้เริ่มเริ่มมีเผือกแล้วนะตอนนี้เผือกเผือกเนาะเห็ดน้ำว่านเนาะแซ่บนี่นะมะเกียงมะเกียงก็มีเนาะอยู่นี่เนาะมีหลายอะเนาะอาหารการกินพืชผักเนาะมากมายอะไรนะผักโอ้นั่นมันหน่อไม้เนาะ
นี่นอสัน
หน่อสัตว์บ่โอ้เคยกินเนาะมีหลากหลายเนาะหน่อไม้ก็หลากหลายชนิดนี่นะพืชผักนะ
ผมเสนอแล้วบ่
อันนี้ต่อ
ที่แซงก็บ่ได้บ่
โอ้นี่ใหม่ๆเนาะสดๆใหม่ๆอย่างบ่ตายนะอันนี้ปิ้งเนาะหางเพิงนี่นะแต่แซ่บเลย
อันนี้ได้ขายจังได
อันละสามสิบ
อันหนึ่งสามสิบพันกีบเนาะสองอันห้าสิบโลได้นะหางเพิง
สองอันห้าสิบ ของอ่อน
<laughs> นี่นะมีตัวสดๆนะมีตัวปิ้งเลยนะตัวแซ่บเนาะหอมๆเนาะมีมากไม้นะนี่อันนี้มักเกียงอืม อืม พืชผักนะ โอ้ มีไข่ด้วย อันนี้ไข่นะ
เขา
ไข่ว่างามเนาะเคี่ยว
เขา
อืม ไข่มีพืชผักนะ ซอกกินยากคือกันเนาะไข่เนาะ บางถิ่น บางท้องถิ่นบ่มีเนาะไข่ อ้า อันนี้ปลานะ อันนี้ ปลามีหยังหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ก็ยังมีอยู่นะ
นอไล่เด้อนอไล่เด้อ
หน่อไร่เนาะ เกือบว่ามีทุกฤดูเลยเนาะ หน่อไม้ก็ นี่นะ คนก็มาซื้อเนาะ ก็หลายเนาะ ตลาดนี้จะมี เกือบว่ามีตลอดเนาะปลาเนาะ ส่วนช่วงนี้ก็จะมีปลา ปลาหนองเนาะ ปลาธรรมชาติเนาะ ชาวบ้านเพิ่นก็เริ่ม อ่า ดูดหนองเอาปลาหนอง ปลาหนอง ปลานาเนาะ
นาปลาคอห่วยเด้อ
อืม เอ้ ปลานิลนะ โอ้ ตาแซ่บนะไปปิ้งนะเนี่ย น่าจะเป็นปลานิลหนองเนาะเนี่ย ตัวงามๆเลยนี่นะ ปลาค่อ โอ้ อันนี้ มองงัว กบก็มีเนาะ มีกบ มีหอย มีกุ้ง อืม อาหารบ้านนา ปลาธรรมชาติ นี่นะ ซอกกินยากเนาะปลาธรรมชาตินะ ซอกยากอีกนะ ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์เนาะเขตนี้เนาะ มีปูมีปลาเนาะหลายเลย อันนี้ก็ปลากดเนาะสอนเนาะ นี่เนาะ มีมีพืชผักเนาะ โอ้ นี่ก็ปลานะ ปลาดุกนะ ตาแซ่บเลยปลาดุกนะ อืม หลายๆเลยปลาดุก ปลาดุกปลาค่อ นี่นะ มีเผือกมีมัน อาหารตามฤดูกาลนะนี่ เยอะเลยนะ คน คนซื้อก็หลายนะ คนขายก็หลาย นี่นะ แต่คนเพิ่นกายไปกายมาเนาะ กายไปกายมาก็จะมาแวะซื้อเนาะ สิกลับไปเวียงเนาะ หรือว่าสิไป อ่า ที่โพนโฮง อ่า เพิ่นก็จะพากันมาแวะอยู่นี่เนาะ แวะซื้อ อาหารบ้านนาเนาะ มีหลายเลย อืม ครึกครื้นเลยนะ นี่นะ นี่นะ คนที่คนที่กลับบ้านกลับซองนะก็มาแวะเนาะ มาแวะซื้อ ซื้ออาหารก็กิน เป็นอาหาร แบบ บ้านๆเนาะแบบธรรมชาติ นี่ละลายเลย อ้าวเนาะ เดี๋ยวเฉพาะมันป่าเนาะ ป่านี่มีหลายแล้วนะ นี่นะ ก็จะคึกคืนเนาะ ส่วนมื้อนี้จะเป็นมื้อวันเสาร์เนาะ คาดว่าเสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์นี้คน จะหลายเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็เดินทางเนาะไปเลาะไปเที่ยว ออกจาก นครหลวงเวียงจันทน์เนาะออกไปที่โพนโฮงเนาะท่าลาด หรือว่าจะไปที่วังเวียงเมืองเฟื่องสิเนาะ ตอนสิไปหรือว่าตอนสิกลับเนาะก็น่าจะมาแวะ มาแวะซื้อนี่ มาหลายเนาะซ้อเนาะมี ป่าเนาะ ส่วนหลายมีป่า ป่าแล้วก็พืชผัก นะมีหลายเลยเนาะจะเป็น อาหารธรรมชาติอาหารแบบบ้านๆเนาะ ที่ชาวบ้านมันหามาเนาะตามทุ่งไร่ทุ่งนา เนาะตามแม่น้ำหรือว่าตามหนองป่าเนาะ มันเป็นหนองป่าธรรมชาติ ก็ถ้าได้มาเนาะ อ่าเส้นทางตัวนี้เนาะสิบสามเนื้อเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวกุอ่าหมู่บ้าน โพนม่วงเนาะสามารถมาแวะเนาะ แวะ แวะสมแวะซื้อแวะอุดหนุนชาวบ้านมันได้เนาะ อาหารกินมีบางอะไรเลย นี่ นี่ คนก็ มาเลาะบางละลายเนาะ ช่วงประมาณ สี่ห้าโมงเลยเนาะคนมาไล่เนาะ ก็โอเคเนาะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก็แล้วกันขอขอบใจเนาะทุกทุกท่านทุกคนที่ เขามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี